ครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในขั้นตอนของการสาธิตการปฏิบัติการนะครับแล้วนะครับ องค์ประกอบของการทำแลบนะครับก็จะมี1นะครับตัวทราย นะครับที่เป็นทรายกรองนะครับที่เขาส่งมาให้เราเทสให้มาทดสอบค่า E S นะครับแล้วก็ค่า U นะครับทีนี้ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับเครื่องล่อนทรายอัตโนมัตินะครับเราอาจจะไม่มีเครื่องก็ได้เราสามารถใช้มือล่อนเองก็ได้นะครับแต่วันนี้จะให้ดูว่าเครื่องล่อนทำยังไงนะครับส่วนที่3ก็คือ สีบนะครับหรือตะแกรงนะครับของเรามีหลายเบอร์มากนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูตัวตะแกรงสีบกันว่าลักษณะของตะแกรงสีบมีอะไรบ้างนะครับ ข้างๆของตะแกรงสีบเนี่ยมันจะมีตัวเบอร์แล้วก็ขนาดอยู่นะครับเรามาดูกันครับโอเคต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องขนาดของสีบนะครับอันนี้ก็คือสีบหรือตะแกรงนะครับทีนี้เราจะมาดู ข้อสังเกตของสีบก็คือสีบเนี่ยจะมีเบอร์ต่างๆเราลองมาดูกันนะครับ อย่างนี้สีบทั้งสองเนี่ยจะมีขนาดและเบอร์แตกต่างกันนะครับถ้าเราดูอันนี้เป็น
สีเบอร์ 4 ค่ะ
สีบเบอร์4ใช่ไหมครับพี่ฝานและอันนี้เบอร์
เบอร์16 ค่ะ
16 เบอร์ 4มีขนาด
มีขนาด 4.75 มิลลิเมตร
รูเท่าไหร่ครับ 4.75 มิลลิเมตรส่วนเบอร์16มีขนาดเท่าไหร่ครับ
1.18 มิลลิเมตรค่ะ
1.18 มิลลิเมตรหมายความว่าเบอร์4เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าขนาดของเบอร์16นะครับเพราะงั้นเวลาเราเรียงสีบเนี่ยนะครับเราจะเรียงจากขนาดรูใหญ่ ไล่ลงไปรูเล็กเพราะเวลาเราใส่ทรายกองเข้าไปในตะแกรงใช่ไหมครับมันก็จะผ่านรูที่ใหญ่ก่อนพูดง่ายๆขนาดทรายที่ใหญ่กว่าจะติดอยู่บนขนาดตะแกรงที่ใหญ่จากนั้น ทรายที่มีขนาดเล็กกว่ารูมันจะไหลลงไปในข้างล่าง ของตะแกรงเป็นชั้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 นไปเรื่อยๆมันก็หมายความว่า ตัวตะแกรงหรือสีบเนี่ยจะคัดแยกขนาดทรายกองตามแต่ละชั้น นะครับทรายขนาดใหญ่จะติดอยู่ในเบอร์ตะแกรงที่มีรูขนาดใหญ่ทรายขนาดเล็กกว่าจะหล่นลงไปข้างล่างและจะติดอยู่ในรูที่มีขนาด เล็กกว่า นะครับไล่ลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราชั่งเสร็จเราล่อนเสร็จนะครับแล้วเราจะเอาขนาดของทรายเราจะเอาน้ำหนักของทรายแต่ละชั้นเนี่ยไปชั่งในเครื่องชั่งน้ำหนักต่อไป จากนั้นนะครับเราก็จะเอาสีบมาเรียงเบอร์กันนะครับจากเบอร์ที่มีตัวเลขน้อยที่สุดก็คือเบอร์4ไปยังเบอร์100นะครับแล้วชั้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวถาดนะครับก็คือไม่มีรูนะครับพอเรามาเรียงเบอร์กันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาตัวสีบนะครับมาบรรจุนะครับอยู่ในเครื่องนะครับเขย่านะครับในรูปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาทรายนะครับ เทใส่ลงไปในตัวสีบข้างบนนะครับ จนครบ5กิโลนะครับ จนครบ5กิโล จะสังเกตได้ว่าทรายที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นทรายขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีขนาดเล็กไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับตัวสีบกันนะครับต่อไปนะครับ เราก็จะเอาตัวฝานะครับของตัว เครื่องเขย่าอัตโนมัติเนี่ยประกอบใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็จะเอาแคมป์เนี่ยนะครับ ขันให้แน่นนะครับทั้งสองข้างนะครับ ต้องให้แน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขันไม่แน่นเนี่ย ตอนที่เราเขย่าเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับทำให้สีบเนี่ยหลุดออกมาได้นะครับโอเคต่อไปพี่ฝันครับ เราจะเปิดเครื่องแล้วก็ใช้เครื่องเขย่าสีบกันยังไงครับ
เริ่มจากเปิดสวิตช์นะคะ เปิดเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปรับระดับของความเร็วนะคะ ว่าต้องการให้มันเขย่าแรงแค่ไหนนะคะ แล้วก็ปรับเวลานะคะ โดยการกดบวกหรือลบเพื่อเพิ่มและลดเวลานะคะ จากนั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่มสตาร์ทนะคะ เครื่องทำงานค่ะ
นะครับ เมื่อครบเวลาตามที่กำหนดนะครับ เราก็จะปิดเครื่องจากนั้นเราก็จะถอดนะครับตัวแคมออกนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอาตัวทรายนะครับที่ติดอยู่กับตัวตะแกรงหรือสีบแต่ละเบอร์นะครับไปชั่งน้ำหนักเพื่อหาน้ำหนักที่ตกค้างนะครับในสีบแต่ละเบอร์นะครับจากนั้นก็จะเอาไป คำนวณเพื่อหาค่า ES นะครับและค่า U ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการชั่งน้ำหนักและบันทึกผลนะคะ เราก็จะนำทรายนะคะ ที่เก็บไว้นะคะ มาชั่งด้วยเครื่องชั่ง2ตำแหน่งนะคะ จากนั้นนะคะก็จดบันทึกผลค่ะ
จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ตัวน้ำหนักของแต่ละสีบแต่ละชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอานะครับขนาดของสีบแต่ละชั้นนะครับกับน้ำหนักเนี่ยไป ลงข้อมูลในตาราง Excel แล้วไปทำกราฟ ตัวทรายกรองเพื่อหาค่า ES นะครับหรือตัว effective size กับค่า U uniformity coefficient หรือค่าความสม่ำเสมอของทรายกรองต่อไปนะครับ